จนจบหลังจากหลวงพ่อเดิมได้สร้างเสนาสนะให้วัดอินทรารามเสร็จแล้วท่านก็กลับไปยังวัดหนองโพได้ไม่นานหลวงพ่อเดิมก็ถึงแก่มรณภาพในวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2494
ธัมโม จะวินาโส ธัมโม หเว
ออกเดินธุดงค์แสวงหาสัจธรรมเมื่อพระพัดได้ร่ำเรียนวิชาของหลวงพ่อเทศผ่านหลวงพ่อเดิมแล้วก็ได้ฝึกฝนท่องบนภาวนาจนช่ำชองจนปฏิบัติได้เห็นผลจริงแล้วก็ได้ออกเดินธุดงค์เสาะแสวงหาสถานที่สงบเพื่อฝึกฝนวิชากรรมฐานฝึกญาณสมาธิให้แก่กล้าไปยังที่ต่างๆนานาที่ดินแดนอันลี้ลับอัศจรรย์เช่นเมืองลับแลเมืองตาชูชกและอื่นๆขณะที่หลวงพ่อพัดเดินธุดงค์ไปยังเมืองลับแลท่านได้ไปพักกับหลวงพ่อชุบเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุทุ่งยังจังหวัดอุตรดิตถ์และหลวงพ่อชุบยังได้ถ่ายทอดวิชาทางเมตตามหานิยมให้หลวงพ่อพัดและขอให้ท่านเป็นพระคู่เทศปุจฉาวิสัชนาคู่กับท่านเป็นระยะเวลาอีก3 ปีขณะที่หลวงพ่อพัดอยู่ที่วัดบรมธาตุทุ่งยังนั้นท่านได้สนใจค้นคว้าค้นหาบ่อน้ำทิพย์เมืองลับแลที่มีกล่าวไว้ในตำราตีมีดของสำนักวัดเขาแก้วและในที่สุดหลวงพ่อพัดก็ได้ค้นพบบ่อน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์นั้นและความลี้ลับต่างๆมากมายเมื่อถึงเวลาอันสมควรหลวงพ่อพัดจึงได้ขอลาหลวงพ่อชุบกลับวัดสะทะเลแต่หลวงพ่อชุบกลับขอให้ท่านอยู่เป็นเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุทุ่งยางแทนท่านอีก3 ปีเพราะหลวงพ่อชุบท่านจะย้ายไปพัฒนาวัดพระยืนพุทธบาทยุคนก่อนหลวงพ่อพัดจึงต้องอยู่ดูแลวัดพระบรมธาตุทุ่งยังต่อไปอีก3 ปีรวมเป็น6 ปีจึงได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดสะทะเลอีก9 พรรษาขณะนั้นโยมพ่อโยมแม่ของท่านได้พาครอบครัวย้ายมาซื้อที่ดินทำนาอยู่แถวบ้านห้วยด้วนทานทหารตำบลทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เมื่อกำนันผลกำนันตำบลทานทหารทราบเรื่องจึงขอให้โยมพ่อโยมแม่ของพระอาจารย์พัดช่วยกันอาราธนาพระอาจารย์พัดมาอยู่เป็นเจ้าอาวาสวัดทานทหารเพื่อสร้างพระอุโบสถให้แล้วเสร็จเพราะทราบกันดีว่าหลวงพ่อพัดเป็นผู้สืบทอดกรรมฐานและวิชาอาคมของหลวงพ่อเทศหลวงพ่อเดิมจึงหวังพึ่ง